SpaceX ไม่ธรรมดาครับผม SpaceX เริ่มให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ชนบทในประเทศอังกฤษอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านกลุ่มดาวเทียมของ Starlink ซึ่งได้รับใบอนุญาตชัดเจนในการรับส่งคลื่นสัญญาณในประเทศอังกฤษสามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยเฉพาะในพื้นที่ของชนบท ล่าสุด SpaceX ของ Elon Musk เริ่มทดสอบในการให้บริการบรอดแบนด์ Starlink ในเขตชนบทของประเทศอังกฤษ เริ่มทดสอบในการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านกลุ่มดาวเทียมของ Starlink ในเขตชนบทของประเทศอังกฤษ ในรูปแบบถูกกฎหมาย ซึ่งได้รับใบอนุญาตจากผู้ประกอบการของประเทศอังกฤษ ผ่านหน่วยงานกำกับดูแลทางโทรคมนาคม การที่ Starlink ได้รับใบอนุญาตนี้นั้นทำให้เขาสามารถที่จะซื้อขายอุปกรณ์หรือนำเข้าอุปกรณ์ดาวเทียมและอุปกรณ์อื่น ๆ ของทางบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญคือถูกต้องและคล่องตัว Starlink ต้องจ่ายค่าใบอนุญาตเป็นจำนวนเงินถึง 200 ปอนด์หรือประมาณ 8,200 บาท เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตดังกล่าว โดยใบอนุญาตดังกล่าวเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดตั้งสถานีรับส่งสัญญาณในชั้นบรรยากาศโลกได้ นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะรับส่งคลื่นสัญญาณที่มีความเร็วระดับกิกะบิตได้แน่นอน Starlink นั้นได้ยืนยันว่าการให้บริการดาวเทียมขนาดเล็กเนี่ยจะเข้ามาเสริมในการให้บริการ 5G ได้อย่างทั่วโลก ซึ่ง Starlink เองนั้นก็ต้องพร้อมให้บริการแข่งกับ OneWeb ซึ่ง OneWeb นั้นทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ให้บริการอยู่และมีการลงทุนผ่านโครงข่ายดังกล่าว การตั้งป้อมในการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ Starlink นั้นจะต้องสร้างกลุ่มดาวเทียมให้มากถึง 1,440 ดวง โดยแต่ละดวงเนี่ยมีน้ำหนัก 570 ปอนด์ผ่านวงโคจรทั้งหมดของโลกภายในปี 2564 ค่าบริการเป็นยังไงล่ะ Starlink นั้นเชิญชวนให้ผู้ใช้งานในประเทศอังกฤษเนี่ยที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขา ผ่านทั้งทางอีเมล หรือทางโซเชียลมีเดียสามารถให้บริการในการใช้งานเนี่ยโดยมีค่าบริการ 89 ปอนด์หรือประมาณ 3,649 บาท ค่าอุปกรณ์ 439 ปอนด์ ค่าจัดส่งอุปกรณ์ 54 ปอนด์ การทดสอบในการให้บริการความเร็วของ Starlink เนี่ยจะอยู่ในความเร็วอยู่ที่ 50 เมกะบิตถึง 150 เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งความเร็วเนี่ยจะเร็วมากกว่าความเร็วเน็ตบ้านในท้องถิ่นถึง 64 เมกะบิตต่อวินาที โดยที่ว่าผู้ใช้งานไม่ต้องวิ่งหาเส้นไฟเบอร์ที่จะลากไปยังท้องถิ่นพื้นที่ชนบทของประเทศอังกฤษ